สวัสดีทุกคนจ้าวันนี้ อ้อมา ส่งบลูเบอร์รี่ ใกล้ๆสวนจ้าให้หัวหน้าที่ทำงานเนาะแล้วอ้อก็ บอกแฟนว่ามาหาเฮ็ดเด้อ ไม่รู้ว่าจะออกไหมจ้ะมารุ่นกันจ้ะ แล้วเข้ามาเจอหนึ่งดอกจ้ะพี่น้อง อือหือ ขึ้นยากกันจ้ะ ขายาวกันเนาะ ฝนตก มาเรื่อยๆแล้วจ้ะต้องรอดูอีกว่าเมื่อไหร่มันจะมาเนาะ งามไหม ดอกไม่ขีดดอกหนึ่ง ดำๆมองๆตรงที่เคยเก็บจ้ะ โอ้นี่จ้านี่ ดอกน้อยๆใครเห็นเบื้อง นี่ กำลังคืน เอางัดก่อนอี อืม อวบกินจ้า อืม โอ้ย น่ารักกินจ้ะ อยากได้ตุ่มๆแบบนี้ได้หลายกันเนาะ มองหาอีกเผื่อได้จ้ะ กลับไปทางโน้นกันดีกว่า ตรงนี้เฮ็ดผึ่งชอบออกจ้ะ ไม่ออกเลยเฮ็ดผึ่ง เฮ็ดผึ่งว่าเอ้านี่ ได้อีกดอกนึง วันนี้ได้บอกแกงนะ มีแต่ดอกตุ่มๆ เอ๊ะงามขึ้นจ้ะ ทางนี้ดอกใหญ่จ้ะ อืม งามแค่จ้ะดอกนี่ ดูดอกนี่จ้ะทุกคน โอ้ยเขาใหญ่กินจ้ะนี่ เขาเน่าแล้วเนาะ โอ้ใหญ่กินเด็ เห็ดผึ่งขาลาย เขาออกนานแล้ว <laughs> ไม่เอาดอกจ้ะ แห้งๆอีกแล้วโอ้ย ดิน ไม่ค่อยมีแล้วจ้ะพี่น้องในนี่ อ๋อเจเฮ็ด ข้าบนตอนี่จ้ะปีที่แล้วออกก็ถ่ายให้ดูเนาะ เขาขึ้นกระตอนี่ทุกปีเลยจ้ะ นี่นะ น้อยๆเนี่ย ขึ้นติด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 กันเลยจ้ะ หลายเกณฑ์ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะถ้าเขาขึ้น โอ้ ไม่รู้ตรงนี้เป็นเฮ็ดอะไรจ้ะ นี่จ้ะ อืม ทักเฮ็ดอะไร นี่ แดงๆจ้ะ เอาไม่รู้จักคิดว่าเฮ็ดผึ่ง เออเหมือนเฮ็ดผึ่งเอ็นผึ่งเนยเลยเนาะ ไม่รู้จักจ้ะ นี่ฝั่งนี้ก็มีจ้ะ เห็ดอะไรไม่รู้ อืม นี่จ้ะลักษณะเป็นยังไง นี่มันเห็ดผึ่ง ชนิดหนึ่ง เห็นอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่เก็บหรอกจ้ะ อ๋อเห็นแวบๆใน ยานี่จ้ะ ดอกใหญ่ด้วย เห็ดผึ่งขาลายจ้ะพี่น้อง หน่วยไหมนี่ งามไหม ขาหน่อยๆยาวๆ ผึ่งขาลาย งามกินจ้ะ อ๋อเดินมาเจอเห็ดพิษจ้ะใครอย่าคิดว่าเป็นเห็ดโคนนะจ้ะ เห็ดอันนี้เป็นเห็ดพิษร้ายแรงกินแล้วตายจ้ะ เหมือนเหมือนเห็ดโคนบ้านเองจ้ะ น่ากลัวกันจ้ะ ดูเฉยๆเด้อไม่เก็บดอก ยานไม่จับให้ดูด้วย จะเฮ็ดอะไรไม่รู้แวบๆทางนั้น เห็นแต่หัวมัน เฮ็ดผึ่งบ่ ไม่ใช่ เฮ็ดอะไรจะไม่รู้พี่น้อง หมวกสีแบบนี้ไม่รู้จัก อืม อือหือ อืมไม่รู้จักจ้ะ ไม่รู้จักไม่เก็บ นี่ดอกใหญ่ดอกหนึ่ง ไม่รู้เฮ็ดอะไร คิดว่าเฮ็ดผึ่ง ตรงนี้จะเป็นเฮ็ดมันปูขึ้นเมื่อก่อนนี่ ตอนนี้ไม่ขึ้นจักดอกเลยจ้ะ ฝนก็ตกลงมาเองทำไมมัน เฮ็ดมันแห้งแห้ง นี่ นี่ ดอกหนึ่ง หาหมูก่อน อุ้ย นี่นี่เขียวเขียว เห็นไหมเห็นไหมก็มองไม่เห็นเลย ดอกน้อย อืม นี่ เห็ดเข่าไข่ อันนี้สีเขียวแท้มันจ้ะ อันนั้นมันแห้ง มันแรง อุ้ย หนอนกินแล้วจ้ะ ไม่ได้ละ ทั้งดอกนี้นะ นี่ อันนี้ก็เหมือนโดนกินแล้วจ้ะโอ้ย ขาไปหมดละ เสียดายกิน โอ้เห็นดอกตุ่มๆในหญ้า ใครเห็นเบ้างนี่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 ตาดีไหม อยู่ในพงหญ้า นี่ นี่ อยู่ในหญ้ายังเห็นนะคิดดู เดี๋ยวเขาไปหาในหญ้าอยู่อุ้ยนี่นี่ดอกนึงดอกนึง อืมอืม เขาเขียวไปหมด มันก็เลย มองไม่เห็น นี่ อืม ดอกหนึ่ง ได้หลายอยู่ ตุ่มๆเนาะ ไกลๆตรงนี้เกือบเหยียบอีกจ้ะ นี่ ดอกนึง นี่อีกดอกนึง เกือบเหยียบเลยโอ้ย โอ้ย หนอนกินน่ะ นี่ เอ้ย ไม่เอาดีกว่ามันกินละ แอบดูนะยาดิจ้ะ โอ้ย ขาไปหมดอ่ะ โอ้ยไม่ได้เลยจ้ะ วันนี้ แต่เฮ็ดพึ่ง เฮ็ดพึ่ง ห้าดอกน้อยๆน่ารักกินจ้ะตุ้มๆ ตะมุตะมิเลยจ้ะนี่ น่ารัก แล้วก็ เฮ็ดเขาไข่เนาะ ดอกน้อยๆอีกนี่จ้ะ เฮ็ดมันกำลังออกเด้อจ้ะ ออกก็ไม่รู้ว่าจะออกหลายไม่หลาย คลิปนี้ออกก็ขอลาเพียงนี้นะจ้ะ มา ส่งของเลยแวะมาดูเฮ็ด บ๊ายบายเลยจ้ะ บ๊ายบาย